กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่อยู่ทางบ้าน <coughs> คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พ้อช่องบ้านน้อยดอนคองอีกแล้ว บันทึกภาพบรรยากาศของพี่น้องบ้านม่วงใต้ ปล่อยงัวออกไปเลี้ยง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่า รายงานสภาพอากาศ ฝนก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันมีวี่แววเลย บ่ทันว่าสิเป็นจั่งใดเลย ฝนก็ได้ <coughs> ว่าพายุเข้าว่าซั่น คือมิดจี่หลีอยู่ ว่าสิเข้ามาแต่มื้อคืนนี่ก็บ่เห็น แนมเบิ่งก็คือสิแล้งอยู่ดอก แล้งดนอยู่ มื้อวานนี่ก็วนมาหน่อยหนึ่ง มันเหนียวแมงจักจั่นนี่ล่ะ บ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอน บ่พอสิเฮ็ดหยังได้ ถึงเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้ปล่อยออกไปเลี้ยง หาให้มันอยู่มันกิน บ่ทันได้ออก กำลังรอความพร้อมอยู่ บ่ทันได้พร้อม ซึ่งพร้อมแล้วก็ไปก่อน ออกไปก่อน หาอยู่หากิน
ฮะ มันตกบ่อยู่แล้วแหละนี่
ทางนี้ครับ บ่ทันได้ไป ไปกินหญ้าอยู่ในคอกอยู่ก็มี ไล่งัวมาส่งพี่น้อง พ่อใหญ่เลาบ่ได้ไปเลี้ยงดอก เลาเกษียณแล้ว ไล่งัวมาส่งลูกส่งหลาน นี่แหละธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง <coughs> หม่องใดก็สบาย สบายหูสบายตา บ่แออัด บ่อึดอัด สวยงามฮ้าย บ่มีมลพิษ เขาเจ้ามาเฮ็ดหยังอีก มีฮอดแมคโคร รถดำ มาเฮ็ดหยังอีกบุนี่พี่น้องเอ้ย หม่องเลี้ยงงัวก็ยังบ่มีอยู่ ยังหาหม่องเลี้ยงงัวยากอยู่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีก สาหัสเติบ ปล่อยออกมาแล้วก็หาแหละหาเล็มนำหมู่นี้พี่น้อง แนมเบิ่งหญ้าก็ โอ้ย กันดารเหลือเกิน เริ่มแย่ลงซุมื้อซุมื้อแล้ว หญ้าก็สาหัสเหลือเกิน <coughs> เริ่มเหี่ยวแล้ว ฝนบ่ตก ออกมาก็หาแหละหาเล็ม แนมเบิ่งก็อาโทอาทังแล้วพี่น้อง หญ้าก็แย่ หญ้ายังบ่มี แต่เหี่ยวไปอีกแล้ว แนมเบิ่งฟ้าก็สูงซะเหลือเกิน ปานนั้นละว่าพายุสิเข้า เข้ามาแต่มื้อวานนี่ มื้อคืนนี่ว่าซั่นว่ามิดจี่หลีอยู่ หาความพอดียากซะเหลือเกิน โลกมนุษย์นี่ ก็จักว่าสิโทษผู้ใดล่ะ เบิ่งเอาโลด การทำลายธรรมชาติ ฝนบ่ได้ตกคือเก่าแล้ว ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย สมัยพ่อสมัยแม่เฮาบ่เป็นจั่งซี้ดอก ฮ้อนก็บ่ได้ฮ้อนแฮงปานนี้ ฝนอย่างบ่ตกกะประมาณ 3-4 มื้อส่ำนั้นล่ะ ทิ้งช่วง อันนี้ก็สิเป็นเดือนละ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็คิดหาตั้งแต่หม่องสิเลี้ยง พอให้ได้งัวได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย จะแม่นลำบาก จ่มแทนคนเลี้ยงงัวซื่อดอก เพราะว่าเจ้าของก็เคยเลี้ยงงัวอยู่ บ่แม่นบ่เคยเลี้ยง เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่จนว่าได้บวช ขนาดไปเข้านาคก็ยังได้ถือหนังสือมนต์พิธีไปเข้า ไปเลี้ยงงัวอยู่ ยามน้ำขึ้นแฮงตั้งแต่ลำบากคัก หาหม่องสิเลี้ยงก็บ่มี มีแต่น้ำ แนมไปหม่องใดก็มีแต่น้ำ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง การดำรงชีวิตของสัตว์โลกเฮา หม่องใดมีหญ้าแหน่มันก็ไคอยู่ดอก แต่หม่องงามก็งามจังเลย อยู่สวนบ้านน้อยดอนคองพุ้นน่ะ โอ้ย กำจัดบ่หวาดบ่ไหว แต่ละมื้อแต่ละเว็น มื้อนี้ก็สิไปถอนหญ้าอีก ถอนหญ้าดำนา บ่แม่นสามข้าวซ้ำ ข้าวมันบ่เกิด ถอนหญ้าออกก่อนจั่งสิดำได้ สิเอารถไถก็ลงบ่ได้แล้ว ข้าวมันเกิด จำเป็นก็ต้องใช้วิธีนี้ ถอนไปแล้วก็ดำไปเรื่อยๆ ออกพรรษาพุ้นล่ะพี่น้อง จั่งสิเซามัน ไหนๆก็ได้เฮ็ดแล้ว สู้มันต่อไป เห็นหญ้ามันงามก็คิดฮอดงัวบ้านม่วงใต้อยู่ จักสิเฮ็ดจั่งใด ไล่ไปลงจักหน่อยก็สิคักอยู่ เห็นเขาไปลุยสวนจักชั่วโมงหนึ่งก็สิเกลี้ยงตับดีแต่ว่า โมโหมัน หลายฮ้ายหลายกาจ ก็เบิ่งคอกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิไปเลี้ยงไส สิพาพี่น้องติดตามเบิ่งมื้อนี้ ว่ามันสิไปทางใดอีก ไปลงไปหาอยู่หากิน มีให้กินส่ำนี้แหละ อย่าว่ากัน กำลังออกมาอีก <coughs> สอง อีกพวกหนึ่งพี่น้อง สองสามคอก เลี้ยงเป็นหมู่กัน พอได้คุยกัน พอได้แก้เหงาแต่ละมื้อ เลี้ยงผู้เดียวก็บ่ไหว บ่มีหมู่คุยเหงา นี่ก็คือสิฮ้อนอยู่ แต่ว่าก็ลมอยู่ สิแดดจ้าอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ แล้ว ตามเบิ่งพี่น้อง มันจะไปเลี้ยงไสอีก แดดฮ้อน ฝนสิตก ออกมาปล่อยให้หาอยู่หากิน โอ้ย ซุมนั้นไปฮอดไกลแล้ว เสียงลมวือๆ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง หม่องนี้มันเป็นอ่างเก็บน้ำ ว่ามันทะเลสาบน้อยอยู่แล้ว ก็เลยมีลมตามธรรมชาติของมันนี่แหละ ห้ามมันบ่ได้ มีแต่ว่าโตอ้วนๆ พี่น้องเอ้ย ปอกล็อกกับแป๊กแลกอยู่ ไป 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 หาอยู่หากิน ได้ส่ำใดก็เอาเด้อ อย่าว่ากัน ยามมันบ่มีหญ้าจั่งซี้ล่ะ คิดฮอดหญ้าอยู่ในคอก เสียงธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เสียงกะลงกะแลงปงเปงปงเปง ฟังแล้วก็สบายหูสบายใจดี บ่ต้องได้คิดมาก อันนี้ก็เลี้ยวลงแล้วพี่น้อง อวยลง อวยลงมูล ไปไกลคือสิบ่มีหญ้ากิน เลยอวยลงใกล้ๆ ไล่หาหม่องอยู่หม่องกิน คันแม่นน้ำขึ้นก็สิเหลือแต่แถวนี้ล่ะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน จักสิส่ำใดแหละ มันก็บ่อยากไป มันก็สิคิดคือกันล่ะ โอ้ย ไปข้างหน้ากะบ่มีหญ้าคือเก่า มันสิว่า มันก็เลยบ่อยากย่าง หาเล็มนำหมู่นี้ แต่เจ้าของก็บ่ยอม สิเอามันไปข้างหน้า คันไล่ลงหลุมแล้วก็แล้วดอก โอ้ย ทางพู้นก็ย่างลายๆ นำถนน น้ำก็ข้นแล้ว ปกติมันเป็นสมัยแต่ก่อนนี่มันสิมีปลาเด้ ซุมื้อนี้เอิ้นสั่งฟ้าซะ ปลาค่อ ปลาดุก ปลาเข็งน้อย มื้อนี้แล้วโลด แต่อยู่นากะยังบ่มีปลา ดำนาอยู่ หลกหญ้าอยู่ กะเห็นแต่บักหอย มันกะยังไคอยู่มีบักหอย ส่วนมากนาผู้อื่นสิบ่มีซ้ำ มันฉีดยาฆ่าหญ้า พวกปูพวกหอยตายเบิด อันนี้ว่าสิบ่ฉีด ว่าสิถอนเอา ได้ส่ำใดก็เอา หลีกเลี่ยงการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มันบ่อยากไปเลย ไล่ไปต้อนไปสิยากอยู่ แต่มันลงไปแล้วก็สบายดอก โตไปในคึมในหลุมพู้นพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปะ บ้านน้อยดอนคอง คันมันมีเวลา คันบ่ได้ยากสามข้าวดำนา ก็สินำไปเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งพู้นล่ะ ลงมูลพู้น ให้ดำนาสามข้าวแล้วก่อน สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ